ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับพบกับผม Bluewater วันนี้ผมจะมาสอนรับไอเทมนะที่ที่อยู่ใน gift card เนาะ ในเดือนธันวาคมนะฮะ เป็นเกี่ยวกับคริสต์มาสเนาะเป็นสเก็ตบอร์ด เป็นยังไงอ่า ที่ว่าเขาไว้เล่นบนหิมะครับ ก็ผมจำไม่ได้นะฮะ ก็วิธีการรับให้เราเขียน ก่อนอื่นนะครับ เราต้องซื้อ gift card นะ ราคาใดก็ได้เนาะ แล้วก็เขียนตรงนี้นะฮะ roblox com slash redeem นะฮะ นี่ พอเรากดเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะมาอยู่ในหน้านี้เนาะ ให้เราใส่กรอกโค้ดนะ ซึ่งผมกรอกไปแล้วเนาะ พอเรากรอกเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรากดไถ่ถอนนะฮะ พอเรากดไถ่ถอนเนี่ย เราก็จะได้ไอเทมนะฮะ พร้อมกับ อ่า พร้อมกับสิบ สิบบาทหรือสิบเท่าไหร่นี่แหละเนาะ ก็ มันเป็นแบบเป็นเหรียญสิบเนาะ พอเราเอาไปแบบแปลงเป็น Robux มันก็จะได้แปดร้อยแปดสิบเอ็ดนะ ถ้าเกิดเป็นของสามร้อยเนาะ ส่วนเจ็ดร้อยห้าสิบนี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะไม่เคยซื้อเนาะ โอเคนะครับ ก็คลิปมีเพียงเท่านี้เนาะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะ ซื้อเสื้อด้วยนะครับ ก็ ช่องเรามีเสื้อใหม่แล้วเนาะ เป็นเสื้อ อ่า ราคาสิบห้าบาทนะฮะ ก็อย่าลืมไปซื้อด้วยนะ ลายสีสวยมาก อืม สำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย คามุย